โต๊ะหลังเขาท้าดวลบอมเบียร์บอมโซจูนะครับผม นี่ วิรู้สึกว่าเบียร์เราจะเยอะกว่าคนอื่นเกินไปแล้ว
ต่อให้ด้วย มีการต่อให้ด้วย
เน่ไป มาค่ะ โซจู พร้อมไหมคะทุกคนพร้อมไหมคะ
รอข้างบนแป๊บหนึ่ง
ข้างหลังพร้อมไหมคะ ข้างหลังพร้อมไหมคะ
เอาอย่าง
เอายัง
one two go
หนึ่งสอง อือหือ อือหือ ทำไมแบบกระเพาะเขาทำด้วยอะไรกันวะ
อะไรอ่ะ ไม่มีข้ออ้างเด้อ
อย่างนี้มันคือเทกินเรื่อยๆนะไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เราเตรียมไว้แล้วก็แล้วเราก็วางไว้
มีแต่คนโหดๆ